สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องไซสไตล์วันนี้เราจะมาสอนในหัวข้อเรื่องการนับขาในรายวิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง งั้นเราไปเรียนกันเลย เทคนิคในการทำโจทย์นะคะ เราก็จะมีขั้นตอนง่ายๆเพียงสามขั้นตอนนั้นเลย หนึ่ง การอ่านโจทย์ อ่านโจทย์ว่าโจทย์นั้นให้สัตว์แต่ละชนิดอะไรมาบ้างนั่นเอง ข้อสองเราก็จะแทนค่าจากประโยคธรรมดาธรรมดา เราจะเปลี่ยนให้เป็นสมการทางคณิตศาสตร์ค่ะ ลำดับที่สามเราก็จะมีการแก้สมการนั่นเอง แล้วก็จะมีเทคนิคการจำในการสามขั้นตอนนี้ว่า อันดับหนึ่ง อ่าน อ่านก็คืออ่านโจทย์นั่นเอง สอง แทนค่า แทนค่าก็คือแทนค่าสมการนั่นเอง สาม ก็คือการแก้ก็คือแก้สมการนั่นเองค่ะ ต่อไปลองไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เพื่อความแม่นยำในการทำข้อสอบค่ะ ในโจทย์เขาถามว่า นก ไก่ ม้า งู และวัว แต่ละชนิดมีจำนวนเท่ากัน นับขารวมกันได้หนึ่งร้อยแปดขา จะมีไก่กับงูรวมกันกี่ตัว อันดับแรกเราเรามาดูโจทย์ก่อนว่าเขาให้สัตว์กี่ชนิด หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า เขาให้สัตว์มาห้าชนิด แล้วก็แต่ละชนิดมีจำนวนเท่ากัน นับขารวมกันได้หนึ่งร้อยแปดขา เขาถามหาไก่และงู เพราะฉะนั้นเราจะเอาผลรวมทั้งหมด ส่วนด้วยขาของแต่ละตัว เออ แล้วก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยแปด ก็เอาหนึ่งร้อยแปดส่วนด้วยจำนวนขาจำนวนขา นก นกมีสองขา ไก่มีสองขา ม้ามีสี่ขา งูไม่มีขา เพราะฉะนั้นเราก็จะแทนเป็นศูนย์ วัวมีสี่ขา เพราะฉะนั้นหารกันก็จะได้เก้า ทีนี้เรามาดูโจทย์ว่าโจทย์เขาถามหาไก่กับงูนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเอ่อสิ่งที่เราคำนวณมา ก็บวกกับจำนวนของเท่ามันก็คือเก้าบวกเก้าก็จะได้ สิบแปดนั่นเอง ข้อต่อไป นกมากกว่าไก่อยู่หกตัว นับขารวมกันได้สี่สิบขา อยากทราบว่ามีนกกี่ชนิด เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น นกมากกว่าไก่อยู่หก เราจะแทนเครื่องหมายมากกว่านั้นเป็นเท่ากับมากกว่าไก่อยู่หกตัว ก็จะเอาจำนวนไก่บวกอีกหกนั่นเอง นี่คือสมการที่หนึ่ง ต่อไปสมการที่สองก็คือต่อมาประโยคต่อมาก็คือนับขารวมกันได้สี่สิบขา รวมกันก็คือเอานกมาบวกกับไก่ ก็คือจำนวนขาเขาทำขาขาขาของมันใช่ไหม ก็จะได้เป็นสองไก่บวกสองนกเท่ากับสี่สิบนั่นเอง อันนี้คือสมการที่สองนั่นเอง ต่อไปเราจะเอาสมการที่สองเป็นตัวหลักแล้วก็แทนนกเป็นไก่บวกหกนั่นเอง นี่ใช่ไหม เขาเปลี่ยนจากนกเป็นไก่บวกหก เพื่อง่ายต่อการแก้สมการได้ง่ายขึ้นก็คือให้มันมีตัวแปรก็คือตัวแปรเดียวก็คือไก่ ก็จะอันนี้ก็เอาสองคูณเข้ากับไก่ก็จะกลายเป็นสองไก่ สองคูณหกเป็นสิบสอง อันนี้คือคูณเข้าไป ต่อไปสองไก่บวกสองไก่ก็คือสี่ไก่ เอาสองลงมาก็สี่สิบ ต่อไปก็ย้ายย้ายไปหารกับเจ็ดนั่นเอง ต่อไป เป็ดมากกว่าแกะสองตัว เมื่อนับขา ขาแกะมากกว่าขาเป็ดสองขา จงหาว่าเป็ดและแกะรวมกันเป็นกี่ตัว เข้าใจไหมเป็ดมากกว่าแกะสองตัวก็คือเป็ดเท่ากับ แปลจากเครื่องหมายมากกว่าก็คือเท่ากับแกะอยู่สองตัวก็คือแกะบวกสอง ขาแกะมากกว่าขาเป็ดอยู่สองขาก็คือ ขาแกะมีสี่ขาก็จะเป็นสี่แกะเท่ากับสองเป็ดบวกสองขานั่นเอง เราก็จะแทนนี่คือสมการที่สองนี่สมการที่หนึ่ง เราก็จะเอาสมการที่หนึ่งมาแทนเป็ด แล้วก็จะคูณเข้าไปเหมือนเดิมเลย คูณเข้าไป ก็จะได้สี่แกะเท่ากับสองแกะบวกสองบวกสี่บวกหกนั่นเอง ต่อไปแล้วก็แก้สมการเรื่อยๆเรื่อยๆย้ายข้างก็เป็นลบ แล้วก็ตัดตัดตัดก็เหลือสองแกะเท่ากับเพราะฉะนั้น ก็ตอบสามนั่นเอง ข้อต่อไป มีม้ามากกว่าไก่อยู่สิบตัว เมื่อนับขารวมกัน มีสองร้อยยี่สิบขา อยากทราบว่ามีม้ากี่ตัวนั่นเอง อันนี้คือประโยคแรก เราจะให้เป็นสมการที่หนึ่ง แล้วก็จะแทนเครื่องหมายมากกว่าก็เท่ากับ มีม้ามากกว่าไก่อยู่สิบตัว แล้วแทนสมการ อันนี้เป็นสมการที่สอง เราก็จะแทนเอาสมการที่สองลงมาแล้วก็เปลี่ยนจาก ไก่ก็คือม้าก็เป็นม้าลบสิบเนี่ยเห็นไหมสังเกต สมการจะมีแค่ม้าเพื่อง่ายต่อการตัดหรือว่าคำนวณได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็จะเป็นสี่ม้าบวกสองม้าลบยี่สิบเท่ากับสองร้อยยี่สิบ หกม้าลบสิบเราก็คำนวณคำนวณไปย้ายข้าง หารตัดเพราะฉะนั้นก็เราก็ได้สี่สิบนั่นเอง หมูและเป็ดรวมกันมียี่สิบตัวถ้านับรวมกันกับขาเป็ดจะมากกว่าขาหมูอยู่สิบหกขา จงหาว่ามีหมูน้อยกว่าอันนี้ พิมพ์ผิดนะคะขออภัย เป็นสระอี มีหมูน้อยกว่า เป็ดกี่ตัว นี่คือสมการที่ หนึ่ง นี่คือสมการที่สองคือประโยคที่สอง เราจะแทนเป็น เป็นสมการที่สองแต่ว่าแทนอันเนี้ย เป็นหมูก็คือ เราเราจะย้ายข้างจากหมูเป็นเท่ากับยี่สิบลบเป็ดนั่นเอง เข้าใจเนาะต่อไปแล้วก็ คูณเข้าเพราะว่ามันอยู่ใกล้วงเล็บใช่ไหม คูณเข้าก็จะได้สองเป็ดเท่ากับ แปดสิบลบสี่เป็ดบวกหกบวกสิบหกนั่นเอง ก็จะได้ ก็จะได้ สี่นั่นเองโดยที่เราไปแทนค่าในสมการที่หนึ่งด้วยเพราะว่าเขาถามหาอะไรหมูน้อยกว่าเป็ด กี่ตัวนั่นเอง ต่อไป แกะและไก่รวมกันมีสิบสองตัวถ้านับขารวมกันปรากฏว่า ขาแกะมากกว่าขา ขาไก่ใช่ไหมเขาถามขาไก่มากกว่าขาแกะหกขา จงหาว่าไก่นั้นมาก มีมากกว่าแกะกี่ตัวเพราะฉะนั้น เราจะแทนสมการก่อนก็คือประโยคที่แรกประโยคแรกๆเลยใช่ไหม เนี่ยก็เป็นสมการที่หนึ่ง แกะและไก่รวมกันได้สิบสองตัวแกะและไก่รวมรวมก็คือเครื่องหมายบวกก็คือแกะบวกไก่เท่ากับกี่ตัวสิบสองตัวก็แทน เป็นเท่ากับสิบสองนั่นเอง นับขารวมกันกับขาไก่มากกว่าขาแกะหกขา ขารวมกันก็คือจำนวนของขามันบวกกันใช่ไหมของสัตว์สองชนิดใช่ไหมก็จะเป็น สองไก่เท่ากับสี่แกะ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าลงไปเลยคำนวณไปเรื่อยๆนี่จะแทนใส่สมการที่หนึ่งใช่ไหม เพราะว่าเขาถามว่าไก่มากกว่าแกะกี่ตัว เพราะฉะนั้นต่อค่ะ ต่อไป ห่านแปดตัว หมูสิบห้าตัว นกสี่ตัว เต่าสามตัว มีขารวมกันกับหัว ทั้งหมดเท่ากัน จะเป็นเท่าไหร่ ห่านแปดตัว อันนี้คือจำนวนหัวของมันนะ ก็จะคูณสามใช่ไหม สิบห้าตัวคูณกับหัวไปด้วยก็คูณห้า นกสี่ตัวแล้วก็คูณสามไปด้วย สามก็คูณห้าไปด้วย เหมือน แล้วก็เอาจำนวนทั้งหมดที่ได้คูณกันเนี่ยมาบวกกัน ก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านั่นเอง ต่อไป นก ช้าง หมู แมว มีอย่างละเท่าเท่ากัน เห็นไหม เท่าเท่ากัน เราก็สามารถส่วนได้เลย ถ้านับขารวมกันได้หนึ่งร้อยสี่สิบขา จะเห็นว่าหมูนั้นมีกี่ตัว แล้วเอาจำนวนผลรวมทั้งหมดส่วนด้วยจำนวนขาสัตว์นั่นเอง แล้วก็จะได้อะไร นกมีสองขา ช้างมีสี่ขา แล้วก็บวกกับหมูมีสี่ขา แล้วก็แมวสี่ขา บวกกันได้สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบหารสิบสี่ก็จะได้สิบนั่นเอง ง่ายๆเนาะ ต่อข้อต่อไป ถ้านับขาเป็ดจะมากกว่าขาแกะสองหัว เอ้ยไม่ใช่ อันนี้พิมพ์ผิดอันนี้ สองขา ขานะคะ ถ้านับขาเป็ดจะมากกว่าขาแกะสองขา ถ้านับขาแกะจะมากกว่าเป็ดสองขา อยากทราบว่าเป็ดและแกะรวมกันได้กี่ตัว นี่สมการที่หนึ่ง นี่คือสมการที่สองเหมือนเดิมเลย เรายึดสมการที่สองแล้วแทนสมการที่หนึ่งลงไปด้วยเพื่อง่ายต่อการแก้สมการนะคะ ใช่ไหม ตัวเนี้ยคูณเข้า อันนี้คูณเข้า แต่คูณคูณบวกกัน เราแทนสมการที่หนึ่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอยากถามหาเป็ดและแกะ แม้ก็เอาจำนวนมาบวกกันก็จะได้เท่ากับแปดนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว ฟาร์มแห่งหนึ่ง โอพิมพ์ตก มามาด้วยนะ <laughs> ฟาร์มแห่งหนึ่งมีจำนวนเป็ดสองเท่าของจำนวนหมู ถ้าหากอยากทราบว่าขาหมูรวมกันได้หนึ่งร้อยหกสิบขา จงหาว่าจะมีเป็ดและหมูอย่างไร อ่ะ สมการแรกมีเป็ดสองเท่าของจำนวนหมู ก็คือ เป็ด เท่ากับสองคูณหมู ขาเป็ดกับขาหมูรวมกันได้ หนึ่งร้อยหกสิบขา รวมกันก็คือบวกกัน เอาขาเป็ดกับขาหมูมาบวกกันเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นเราเอาคูณเข้าใช่ไหม คูณเข้ากับในวงเล็บเพราะว่ามันติดวงเล็บ เออ เพราะฉะนั้นตอบห้านั่นเองค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบไปลงแล้วนะครับ ต่อไปเราค่อยมาเจอในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ